มาถึงครับอุทยานจะได้เกิดขึ้นณบัดนี้ สี่สิบห้า โดยมีท่านรองผู้ว่าราช ต่อไปจะเป็นการบันทึกภาพงามมากนะครับนำขอบคุณครับเดินทางมาไกลทีเดียว ฟ้านะฮะ
ทั้งหมดนี้เป็นขบวนที่เป็นตัวแทน
ท่านเชิญชมมาสู่ ศาสนานะคะวันนี้เราอยู่อย่างมีความสุขนะคะ
สุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ถูกต้องครับถูกต้องนะฮะ
เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้รับมอบธงกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า จากท่าน
ครับผมนะครับ ท่านก็จะได้โบกธงนะครับ
รับธงจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ
ท่าน
ชาติครั้งที่ สามสิบห้า
ครับผม เหรียญเหรียญ
มาดูกันว่าปีนี้
ห้าร้อยห้าสิบหกนะฮะท่านนายกนะครับ ซึ่งมีท่านผู้ว่าการจังหวัด
ครับวันที่ สามสิบห้า
ยี่สิบ
ทั้งเมืองศูนย์กลางในเรื่องของการคมนาคมขนส่งเรื่องการกลางของการท่องเที่ยวเรามีทรัพยากรมนุษย์
โยธวาทิตนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ
สปิริตสปิริตและมิตรภาพที่เราได้รับ
ใช่
เฉลิมฉลองรถไฟพระฤกษ์รวมถึงด้านสาธารณูปโภคด้วยครับ
หวังอะไรมากเราบอกว่าให้ผู้มาเยือนในผู้ที่มาบ้านเรา
ส่วนราชการ นะครับท่านผู้อำนวยการ
เจ้าบ้านให้กับนักกีฬาด้วย
นะครับ ในฐานะเจ้าบ้านที่ดีก็บอกว่าอยู่
ท่านช้าๆค่ะเดี๋ยวขอภาพ
ช้าๆนะครับ